น้ำตกแห่งนี้ตั้งอยู่ในหมู่บ้านห่างไกล จากตัวอำเภอเกือบสองชั่วโมงโดยรถยนต์ และในช่วงฤดูฝนน้ำตกจะเต็มไปด้วยน้ำที่ไหลแรง เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดมักจะหลงใหลแต่ไม่ค่อยมีคนในท้องถิ่นกล้าเข้าไปเยี่ยมชม เพราะมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่าน้ำตกแห่งนี้มีเสียงครวญครางประหลาดในยามค่ำคืน และในบางครั้งจะเห็นหญิงสาวในชุดขาวปรากฏตัวขึ้น จากผิวน้ำ วันหนึ่ง เกียรติ นักท่องเที่ยวหนุ่มพร้อมเพื่อนอีกสามคนตัดสินใจเดินทางมายังน้ำตกนี้เพื่อท้าทายตำนานเก่าแก่ที่ชาวบ้านเล่าขานกันเขาคุ้นเคยกับการเดินทางในที่ต่างๆ และมักจะชอบค้นหาสถานที่ลึกลับแต่เมื่อมาถึงน้ำตกแห่งนี้เขากลับรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดเกินคำบรรยาย พวกเขามาถึงที่นี่ในช่วงบ่ายฟ้าครึ้มเริ่มคล้อยลงมาและหมอกบางๆปกคลุมทั่วทั้งบริเวณเสียงน้ำตกกระทบโขดหินดังฟังชัด ในอากาศพวกเขาทั้งสี่คนเดินไปตามเส้นทางที่มุ่งหน้าไปยังจุดชมวิวที่ดีที่สุด โดยไม่รู้ว่าอากาศเย็นที่เริ่มแทรกตัวเข้ามาเป็นลางบอกเหตุ เกียรติและเพื่อนๆใช้เวลาชมธรรมชาติและถ่ายภาพไปเรื่อยๆขณะที่ท้องฟ้าเริ่มคล้อยลงใกล้เวลาเย็นและสีส้มทองจากพระอาทิตย์ตกดิน ก็เริ่มสาดส่องไปทั่วทิวทัศน์ นั่นคือเวลาที่เกียรติเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ปกติ เสียงลมเริ่มพัดแรงขึ้นพร้อมกับเสียงน้ำตกที่เริ่มดังขึ้นกว่าปกติเสียงเหล่านี้ เหมือนจะกลายเป็นเสียงครวญครางแปลกๆที่ค่อยๆดัง ก็งอไปทั่วบริเวณน้ำตกที่ดูสงบในตอนแรกกลับเริ่มกลายเป็นสิ่งที่รู้สึกถึงความเศร้าโศกแม้แต่ในแสงสุดท้ายของวันเสียงนั้นก็ดังมากขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เกียรติเริ่มรู้สึกหวั่นใจ เฮ้เกียรติ นายได้ยินไหม เพื่อนคนหนึ่งถามขึ้นท่าทางของเขาดูเหมือนจะไม่มั่นใจ เกียรติพยักหน้าเบาๆและลองกวาดตามองไปรอบๆแต่ก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติมันเป็นเพียงแค่เสียงน้ำตกกับเสียงลมธรรมดาเท่านั้น เอาน่ามันคงแค่ลมกับเสียงน้ำตก ก็อย่างที่เราคิดนั่นแหละเกียรติพยายามปลอบตัวเอง แต่เขาก็ไม่สามารถหยุดรู้สึกได้ถึงความแปลกประหลาดในอากาศ เมื่อค่ำคืนเริ่มเข้ามาถึงพวกเขาตัดสินใจตั้งแคมป์ใกล้ๆกับน้ำตกเกียรติมองเห็นแสงดาวเริ่มระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้า และเมื่อมองไปยังน้ำตกเขาก็รู้สึกว่ามีบางสิ่ง กำลังมองกลับมาเขาส่ายหัวและพยายามไม่คิดมากนักแต่เสียงครวญครางที่ยังคงดังมาในอากาศทำให้เขารู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังอยู่ใกล้ๆมากเกินไป คืนนี้เสียงครวญครางยังคงดังอยู่ในอากาศและเกียรติไม่สามารถลืมเสียงนั้นได้แม้จะพยายามหลับตานอนอยู่ในเต็นท์ มันคือเสียงของหญิงสาวที่เขายังไม่รู้จักและคำถามก็เริ่มผุดขึ้นในใจเธอคือใคร คืนที่สองที่เกียรติและเพื่อนๆค้างแรมอยู่ใกล้น้ำตกท้องฟ้ามืดสนิทและเสียงน้ำตกที่ไหลลงมาจากหน้าผาก็ดังก้องไปทั่วบริเวณแสงไฟจากเต็นท์เล็กๆของพวกเขากระจายออกไปไม่ไกลนัก และในขณะที่เสียงของธรรมชาติยังคงดังอยู่พวกเขากลับรู้สึกถึงความเงียบที่แปลกประหลาดเกินไป ทุกคนต่างพยายามนอนหลับแต่เกียรติกลับรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเสียงน้ำตกที่เคยฟังสนุกกลับดูเหมือนจะบิดเบี้ยวขึ้นในหูเขาเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ยังคงดังก้องจนไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเป็นเสียงอะไรและบางครั้งเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนการกระทบกันของบางสิ่งในที่ไกลๆเขาหลับตาแต่ก็ไม่สามารถหลับได้ขณะที่คนอื่นๆดูเหมือน จะหลับสนิทเกียรติขยับตัวออกจากเต็นท์มานั่งที่ขอบน้ำตกห่างจากแคมป์ไปเพียงไม่กี่เมตร ขณะที่แสงดาวกระจายตัวไปทั่วฟ้าเขามองไปที่น้ำตกที่ยังคงไหลลงมาและรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ แล้วเสียงนั้นก็เริ่มดังขึ้นอีกครั้งเสียงครวญครางแปลกประหลาดที่เคยได้ยินเมื่อวันก่อนตอนนี้มันชัดเจนขึ้นเสียงเหมือนหญิงสาวกำลังร้องไห้หรือลูกสาวที่ถูกทิ้งไว้ให้โดดเดี่ยวท่ามกลางความมืดเกียรติชะงักมองไปยังทิศทางของเสียงเขาสบตากับน้ำตกที่มืดมิดท่ามกลางแสงจันทร์เขาเห็นเงาคนเคลื่อนไหวอยู่ในน้ำตก ใครน่าเกียรติถามเสียงเบาแต่ไม่หวังว่าจะได้รับคำตอบ ไม่ทันที่เขาจะพูดจบร่างโปร่งแสงในชุดขาวปรากฏขึ้นบนผิวน้ำตกร่างนั้นดูเหมือนผู้หญิงในท่าทางที่เศร้าโศกมาก รอยน้ำตาปรากฏบนใบหน้าเธอท่ามกลางแสงจันทร์ที่สะท้อนลงมาบางครั้งเธอก็หันหน้ามาหาเกียรติชั่วขณะหนึ่งเขาสัมผัสได้ถึงความเศร้าที่ลึกล้ำในแววตาของเธอ ช่วยฉันเสียงที่แผ่วเบาดังมาในอากาศเธอพูดคำนั้นอย่างช้าๆคล้ายกับเสียงที่ถูกพัดผ่านมาจากอดีต เกียรติขนลุกซู่ใจของเขาเต้นแรงเขาหมุนตัวกลับไปที่เต็นท์แต่ก่อนที่จะเดินกลับเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง ที่ไม่สามารถขยับตัวไปได้เหมือนกับการถูกพันธนาการไว้ ใครใครอยู่ที่นี่เขาถามเสียงดังขึ้นแต่ไม่มีคำตอบ เสียงครวญครางนั้นดังขึ้นอีกครั้งและเริ่มกระจายไปทั่วพื้นที่น้ำตกเริ่มมีการกระเพื่อมเหมือนมีบางสิ่ง กำลังลอยอยู่ในน้ำใจขาองเกียรติไม่สามารถทนต่อความหวาดกลัวที่เพิ่มขึ้นได้เขาตัดสินใจวิ่งกลับไปยังเต็นท์ทันทีที่เขาก้าวเท้ากลับมาใกล้แคมป์เสียงครวญครางนั้นก็ค่อยๆหายไปจากอากาศรอบข้าง เพื่อนๆของเขาตื่นขึ้นจากเสียงฝีเท้าของเขาเกียรตินายไปไหนมาเพื่อนคนหนึ่งถามเขาตอบไปอย่างรวดเร็วว่า ไม่มีอะไรหรอกแค่ไปหายใจลมหน่อย เขาพยายามทำให้ทุกอย่างดูปกติ แต่ในใจเขายังคงรู้สึกถึงความสยองที่ไม่อาจลืมเลือนได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ที่น้ำตก และมันยังคงเฝ้ามองพวกเขาอยู่ คืนนั้นเกียรติพยายามหลับตานอนแต่เขากลับได้ยินเสียงน้ำตกที่ไม่เหมือนเดิม เสียงเหมือนกับเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากบางคน และเขาก็รู้สึกถึงความเศร้าอันไม่มีที่สิ้นสุด เสียงนั้นมันจะตามเขามาอีกนานแค่ไหนกัน รุ่งเช้าแสงแรกของวันเริ่มสาดส่องผ่านป่า และนักท่องเที่ยวทั้งสี่คนยังคงหลับอยู่ในเต็นท์ไม่ได้รู้สึกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมาแต่เกียรติกลับไม่สามารถลืมเสียงนั้นได้เสียงครวญครางที่ดังขึ้นจากน้ำตกและภาพของหญิงสาวในชุดขาวที่เขาเห็นเมื่อคืนมันยังคงติดตาติดใจอยู่ในหัวใจของเขาไม่หาย เกียรติเดินไปยังน้ำตกอีกครั้งในตอนเช้าร่างกายของเขาหนัก อึ้งจากการนอนไม่หลับแต่ความสงสัยที่ฝังอยู่ในใจมันบังคับให้เขาต้องกลับมาที่นี่เขาต้องการหาคำตอบให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืน เมื่อคืนเป็นแค่ภาพลวงตาหรือเปล่า เขาพึมพำกับตัวเองขณะเดินไปยังขอบน้ำตก น้ำตกในตอนเช้าแตกต่างไปจากเมื่อค่ำคืน ก่อนมันสงบและเงียบจนเกือบจะทำให้รู้สึกเหมือนกับที่นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเมื่อไม่นานมานี้แม้ว่าท้องฟ้าจะสดใสและอากาศเย็นสบายแต่เกียรติกลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่คอยจับจ้องเขาอยู่ตลอดเวลา ขณะที่เกียรติยืนอยู่ริมขอบน้ำตกเขาสังเกต เห็นรอยเท้าเล็กๆที่ปรากฏอยู่บนโขดหินใกล้ๆรอยเท้านั้นดูเหมือน จะยังคงสดใหม่ และมันนำไปสู่การเดินลึกเข้าไปในป่าบางทีเขาอาจจะคิดไปเองแต่รอยเท้านี้มันไม่เหมือนรอยเท้าของใครในกลุ่มของเขาเลย ใครเดินไปที่นี่เกียรติถามเสียงเบาแต่ไม่มีคำตอบกลับมา เขาคิดว่ามันอาจจะเป็นรอยเท้าของนักท่องเที่ยวคนอื่น ที่มาเที่ยวก่อนหน้าเขาแต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ไม่สบายใจเขาตัดสินใจเดินตามรอยเท้าจนลึกเข้าไปในป่า ทันใดนั้นเองเสียงครวญครางนั้นก็ดังขึ้นมาอีกครั้งเสียงนี้มันแหลมและทุ้มลงในเวลาเดียวกันฟังเหมือนเป็นเสียงของผู้หญิงที่กำลังร้องไห้หรือบ่นพึมพำอะไรบางอย่างเกียรติหยุดเดินและหันไปตามเสียงร่างกายของเขาตึงเครียดขึ้นทุกขณะ เมื่อเขามองไปที่ต้นไม้ใหญ่ตรงหน้าก็เห็นเงาดำๆปรากฏขึ้นตรงกลางแสงที่ลอดผ่าน ช่องว่างระหว่างกิ่งไม้มันค่อยๆก่อตัวขึ้นเป็นร่างของหญิงสาวในชุดขาวร่างนั้นยืนอยู่ในเงามืดท่ามกลางต้นไม้สูง และใบไม้ที่พลิ้วไหวตามลม ช่วยช่วยฉันเสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งและมันชัดเจนขึ้นในหัวของเขา เกียรติก็ลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบากเขารู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านจากร่างนั้นถึงแม้จะมีแสงแดดสาดส่องเข้ามาแต่มันกลับไม่ช่วยทำให้ความเย็นนั้นหายไป เธอเป็นใครทำไมถึงมาที่นี่เกียรติถามด้วยเสียงที่สั่นแต่หญิงสาวในชุดขาวกลับไม่ตอบเธอแค่ยืนอยู่ตรงนั้นร่างของเธอค่อยๆจางหายไปทีละนิดจนกระทั่งหายไปในอากาศ เกียรติไม่สามารถขยับตัวได้ในขณะนั้นร่างกายของเขากลายเป็นเหมือนหินก้อนใหญ่ ที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นหลายวินาที แต่เมื่อเขาสามารถขยับขาได้เขาก็วิ่งกลับไปยังที่ตั้งแคมป์อย่างรวดเร็ว เมื่อเขากลับถึงแคมป์เพื่อนๆของเขากำลังทำอาหารและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานเขาอยากจะบอกพวกเขาเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเห็นแต่บางอย่างทำให้เขานึกสงสัยว่า หากเขาบอกพวกเขาไปพวกเขาจะเชื่อหรือไม่ เกียรติไม่สามารถลืมใบหน้าของหญิงสาวในชุดขาวได้เขาตัดสินใจเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจและคิดว่าจะหาคำตอบให้ได้ในคืนนี้ คืนนั้นเกียรติยังคงไม่สามารถหลับได้ดวงตาของเขาจับจ้องไปที่แสงไฟจากเต็นท์ที่กระพริบเล็กน้อยในความมืดรอบข้างขณะที่เพื่อนๆของเขาหลับไปอย่างสบายแต่หัวใจของเขากลับไม่สงบเลยแม้แต่น้อย เสียงครวญครางจากน้ำตกยังคงดังก้องในหูเขาแม้ตอนนี้ จะเป็นช่วงค่ำที่เงียบสงบทุกอย่างรอบตัวเหมือนจะหยุดนิ่งแต่ความรู้สึกของเขากลับเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่มีคำตอบชายหนุ่มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไป เขาลุกจากเต็นท์และเดินออกไปยังขอบน้ำตกอีกครั้งหัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อเดินผ่านต้นไม้สูงใหญ่ที่ปกคลุมทางเดินแม้จะมีแสงจันทร์ส่องลงมาเล็กน้อยแต่มันยังคงทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะลึกลับ และน่าสะพรึงกลัว ถึงแม้เกียรติจะพยายามทำตัวปกติเขาก็รู้สึกได้ว่าเหมือนมีบางสิ่งที่คอยตามเขามาตลอดเวลาการเดินไปที่น้ำตกดูเหมือน จะเป็นการทดสอบความกลัวของเขาเขาหยุดยืนอยู่ตรงขอบน้ำตกและมองลงไปในความมืดที่ลึก ถ้าเธออยู่ที่นี่ฉันก็จะหาคำตอบให้เธอเขาพึมพำกับตัวเองเสียงเบาก่อนที่จะหมุนตัวกลับไปที่ป่าเพื่อหาทางสืบหาความจริง เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่าเกียรติพบกับรอยเท้าที่เขาเห็นเมื่อวันก่อนรอยเท้าเหล่านั้น พาเขาไปยังเส้นทางที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเส้นทางที่ดูเหมือนจะถูกซ่อนอยู่ในความมืดราวกับเป็นทางเดินที่มีบางสิ่งคอยชักนำเขาไปข้างหน้า ไม่นานเขาก็มาถึงจุดที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนมันเป็นที่โล่งกลางป่ามีหินขนาดใหญ่เรียงรายอยู่ที่พื้น และในกลางพื้นที่นั้นก็มีเสากลมๆปักอยู่ท่ามกลางหินเหล่านั้นเป็นสถานที่ที่เขาไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนเลย เขาก้มลงดูที่พื้นและพบว่าใต้หินใหญ่ๆเหล่านั้น มีร่องรอยบางอย่างซ่อนอยู่เมื่อเขาขยับหินออกเขาก็พบกับรูปปั้นหินเล็กๆรูปหญิงสาวที่มีการแกะสลักอย่างละเอียดมันดูเหมือนกับรูปปั้นโบราณและในมือของเธอมีดอกไม้เล็กๆที่แกะสลักไว้อย่างพิถีพิถัน นี่มัน อะไรเกียรติพึมพำเบาๆขณะพลิกดูรูปปั้นอย่างละเอียดแต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกก็คือที่ฐานของรูปปั้นนั้นมีชื่อแกะสลักไว้ เอื้องนางชื่อนี้ทำให้เกียรติรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งกดทับใจเขา เสียงครวญครางที่คุ้นเคยดังขึ้นอีกครั้งเกียรติหันไปตามเสียงนั้น และพบหญิงสาว ในชุดขาวยืนอยู่ในเงามืดเธอไม่พูดอะไรแค่ยืนอยู่ตรงนั้นร่างของเธอเหมือนกับจะโปร่งแสงและหมุนวนไปมาอย่างช้า ฮ่าฮ่า คุณคือใครเกียรติถามเสียงสั่นแต่หญิงสาวยังคงยืนเงียบราวกับว่าเธอกำลังรออะไรบางอย่างจากเขา ในขณะนั้นเองเกียรติเห็นแสงจากไฟฉายของเพื่อนๆที่เริ่มเดินตามหลังเขาเขาตัดสินใจกลับไปยังที่ตั้งแคมป์ก่อนที่เพื่อนๆจะมาถึงเขาหยุดและหันมามองหญิงสาวครั้งสุดท้าย คุณอยากให้ฉันช่วยอะไร เขาถามเสียงดังขึ้นแต่ไม่มีคำตอบ เพื่อนๆของเขาเดินมาถึงทันทีและเห็นเกียรติยืนอยู่ตรงนั้น พวกเขาถามว่า เขาทำอะไรอยู่แต่เกียรติไม่รู้จะอธิบายอย่างไรเขาตัดสินใจไม่พูดถึงสิ่งที่เขาเห็นและสัมผัสในคืนนี้ เมื่อกลับถึงแคมป์เกียรติรู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นในใจเขารู้สึกว่า เขากำลังเข้าใกล้ความจริงบางอย่างแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคือลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน หรือมันเป็นแค่ความฝันที่เขาสร้างขึ้นเอง คืนต่อไปเขาตัดสินใจว่าจะต้องหาคำตอบให้ได้ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งใดก็ตาม เกียรติตื่นขึ้นมาพร้อมกับแสงอาทิตย์ที่แทรกผ่านต้นไม้ใหญ่ เขานั่งอยู่ริมขอบน้ำตกอีกครั้งในเช้าวันใหม่แม้ว่าเสียงคอระวนครางที่เขาได้ยินเมื่อคืนจะเงียบหายไปแล้ว แต่มันกลับยิ่งทำให้เขารู้สึกไม่สงบขึ้นกว่าเดิมทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะกลายเป็นปริศนาเขารู้สึกว่าตัวเองกำลังเข้าใกล้การค้นพบบางอย่างที่สำคัญเกินกว่าจะมองข้ามไปได้ เมื่อคืนเขาได้เห็นหญิงสาวในชุดขาวอีกครั้งและในวันนี้เขาก็ได้พบกับรูปปั้นหิน ที่มีชื่อแกะสลักไว้อยู่ที่ฐานว่า เอื้องนาง นั่นคือสิ่ง ที่ทำให้เขาตัดสินใจไปถามชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเกี่ยวกับหญิงสาวคนนี้และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น้ำตกแห่งนี้ ในเช้าวันนั้นเองเกียรติและเพื่อนๆเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงที่นี่มีกลุ่มชาวบ้านที่อาศัยอยู่และรู้เรื่องราวของน้ำตกและหญิงสาวที่ถูกทิ้งลงมาจากหน้าผาในอดีตชาวบ้านที่เขาไปหานั้นเป็นผู้หญิงแก่ที่ดูเหมือน จะเป็นคนเก่าแก่ของหมู่บ้าน คุณรู้จักหญิงสาวที่เคยถูกทิ้งลงมาจากน้ำตกไหมเกียรติถามเสียงเบาขณะที่นั่งข้างๆผู้หญิงแก่ที่ยิ้มให้เขา หญิงแก่พยักหน้าอย่างช้าๆและเริ่มเล่าเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่า เอื้องนางเธอเป็นลูกสาวของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้มาก่อน โดยมีเรื่องราวเศร้าหมองที่เกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อน เอื้องนางเคยมีความรักกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มาจากหมู่บ้านอื่น แต่เมื่อพ่อแม่ของเธอรู้ว่าความรักนั้น ไม่สมควรพวกเขาไม่ยอมให้ทั้งสองได้แต่งงานกันชายหนุ่มที่รักเธอจึงเครียดและหวาดกลัวจนเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เอื้องนางถูกผลักตกจากหน้าผาที่น้ำตกแห่งนี้ ทุกคืนที่น้ำตกมีเสียงครวญครางหญิงแก่พูดต่อ มันเป็นเสียงของเธอที่ยังคงวงเวียนอยู่ที่นั่น เพราะเธอยังไม่สามารถได้พบกับคนรักที่เธอสูญเสียไป เกียรติฟังเรื่องราวทั้งหมดอย่างตั้งใจเขารู้สึกถึงความเศร้าของหญิงสาวคนนี้ที่ต้องจากโลกนี้ไปโดยไม่มีโอกาสได้มีชีวิตคู่ตามที่หวัง ทำไมเธอถึงปรากฏตัวทุกครั้งที่มีคนมาเที่ยวที่นี่เกียรติถามด้วยความสงสัย หญิงแก่หันมามองเขาและถอนหายใจ มันไม่ใช่แค่การปรากฏตัวที่นี่ แต่เธอต้องการให้คนที่มาเที่ยวที่น้ำตกนี้รู้ว่าเธอเป็นใคร หญิงแก่ตอบ เธอไม่ต้องการให้ความรักของเธอหายไปตามกาลเวลา เธอแค่อยากให้คนที่มาเยือนรู้เรื่องราวของเธอ เพราะเธอรู้ดีว่าการจากไปของเธอไม่สมควร เกียรติรู้สึกเหมือนหัวใจของเขาถูกยกขึ้น เขาเข้าใจแล้วว่าหญิงสาว ในชุดขาว ต้องการอะไร และทำไมเธอถึงยังคงปรากฏตัวอยู่ที่น้ำตกแห่งนี้ เราจะช่วยเธอได้ไหม เกียรติถามในใจของเขาแต่ก่อนที่จะได้คำตอบเขาหันมามองเพื่อนๆที่ยืนอยู่ข้างๆ และรู้สึกถึงความผิดปกติที่ลอยอยู่ในอากาศ เธอต้องการให้เราเล่าขานเรื่องราวของเธอให้คนอื่นรู้ เกียรติพูดกับตัวเองก่อนที่จะหันไปบอกเพื่อนๆว่า เขาตัดสินใจจะเขียนเรื่องราวของหญิงสาวในชุดขาวคนนี้ เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่าเธอเคยมีชีวิตอยู่ และมีความรักที่ไม่สมหวัง ในที่สุดเกียรติและเพื่อนๆกลับมาเพื่อเตรียมตัวออกจากพื้นที่น้ำตกแห่งนี้ จะยังคงเป็นสถานที่ที่หลายคนมาเยือนแต่เรื่องราวของ เอื้องนาง จะยังคงอยู่ในใจของพวกเขาตลอดไปแม้ว่าหญิงสาวจะไม่ได้อยู่ที่นี่อีกต่อไปแต่เธอก็ยังคงมีชีวิตในความทรงจำของทุกคนที่มาเยือน